อืม
ค่ะไม่ใช่
อันนี้มัน
120แล้วก็ 100
เชิญเลยครับพี่ลองได้เลยนะครับ สวัสดีครับพี่
160ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้ยินเนาะไม่ได้ยิน
ขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคือโอเค วันนี้ขายอะไรนะคะ
ขายน้ำพริกค่ะ
ชิมก่อนได้นะคะ
ขาดอย่างเดียวคือตำเอง
ลอง
<laughs> โอเค มีทุกอย่างให้เลือกใช่ไหมแนะนำนิดนึงโปรโมทนิดนึงอะไรที่เป็นไฮไลท์ค่ะ
มีทุกอย่างให้เลือก ค่ะไฮไลท์ตอนนี้ค่ะนะคะก็
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ไฮไลท์ตอนนี้นะคะจะเป็นน้ำพริกกะปิค่ะนะคะแล้วก็น้ำพริกปลาทูค่ะน้ำพริกปลาสลิดโบราณค่ะซึ่ง3อย่างนี้นะคะจะอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะนะคะแล้วก็ที่เข้าเซเว่นใหม่ก็คือน้ำพริกไตปลาแห้งค่ะแต่ว่าวันนี้เอาน้ำพริกมาให้เนี่ยคือ20ชนิดเลย
อือหือ อือหือ อื ม
เพราะฉะนั้นจะไม่ได้เจออยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะในบางตัวเพราะฉะนั้นต้องมาทานที่นี่เลยเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
อ่าฮะ กี่วันคะวันไหนถึงวันไหนบ้าง
Thailand Food Kingdom นะคะก็คือวันที่ 4 5 6 ค่ะนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปไหนมาตรงนี้ค่ะนะคะอิ่มหนำสำราญค่ะตอนนี้ก็คือแบบว่ากินไข่ต้มไปหลายฟองแล้ว
<laughs> โอเค ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
อันนั้นแค่น้ำจิ้มนะครับ อันนั้นคือเรียกว่าเล็กน้อยมากถ้าเทียบกับสิ่งที่เราจะต้องได้เจอกับการแข่งขันอีก 8 ครั้ง ท่านที่ 3 ครับ เป็นพิธีกรชื่อดังระดับโลกจาก Major League Eating นะครับ I would like to welcome up on stage Mr. Sam Barclay. เลิศพักพิชา และเจ้าของแฟนเพจนักล่อหมื่นแคลคุณโจ๊กอนุเทพชเวงชุติโช เพราะว่าทางเซนส์เนี่ยเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้ท่านผู้ว่าด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมขออนุญาตนะครับไปที่ผู้บริหารของเซนส์นะครับ CEO ของเรานะครับ คุณวราวุฒิครับพี่เอกครับที่มาที่ไปของการจัดงาน Thailand Food Kingdom อาณาจักรการกินมาอย่างไรครับพี่
ก็ต้องบอกว่าก่อนจะตอบคำถามนะครับกราบเรียนท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับท่านชัชชาตินะครับกราบสวัสดีนะครับท่านผู้สนับสนุนทุกๆท่านนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่ตอนนี้ยืนอยู่โอ้โหกันเต็มตรงนี้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าขอบคุณที่ทุกท่านเสียสละเวลามาในงานเปิดพิธีนะครับของ Thailand Food Kingdom อาณาจักรนักกินที่มาที่ไปง่ายๆเลยครับ Sense Entertainment เราทำรายการโทรทัศน์นะครับท่านคงรู้จักรายการโทรทัศน์ของ Sense กันบ้างอยู่แล้วนะครับเราเคยเอา format บางอย่างจากต่างประเทศมาทำในเวอร์ชันของภาษาไทย
อันดับแรกต้องรับบัตรคิวก่อนค่ะ
วันนี้เราเห็นไหมครับว่าเรื่องอาหารเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่เรียกว่าทุกคนไทยชื่นชอบครับแล้วผมก็เคยไปเห็นท่านเคยเห็นใช่ไหมที่เห็นเมื่อกี้นี้ใช่ไหมแข่งกินฮอทดอกทุกวันชาติของสหรัฐอเมริกาเขาจะแข่งขันกันเพราะฉะนั้นผมก็เลยเกิดความคิดว่าเอ๊ะถ้าคนไทยชอบกินคนไทยกระแสกินจุ
ตอนนี้คิว 55 นะคะ คนเยอะมากค่ะ ร้านคุณชายหมูกรอบนะคะของอาร์ตพศุตม์ นี่ค่ะ
5 นาทีต่อจากนี้นะครับกับผู้แข่งขันทั้งหมด 8 คน มีเวลา 8 นาที จะดูว่าใครสามารถกินได้มากที่สุด อย่าไปไหนไกลครับ เดี๋ยวกลับมาอีกสักครู่เดียวครับ ขอบคุณครับ
รอสักครู่นะครับ
วันนี้เตรียมมาเท่าไหร่คะวันนี้กี่กิโล
วันนี้เตรียมมา300 โลครับ
โอ้โห
200 กว่าๆ300อะไรเงี้ยเคยขายหน้าร้านสูงสุด350
อืม อืม
หนึ่งวัน
นี่เดี๋ยวจะเข้าไปสับเองเลยใช่ไหมคะหรือว่าไง
เขาไม่น่าให้สับกันเขาบอกอย่าไปสับนะพี่อาร์สกปรก
<laughs> โอเค โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เอาไปไหนล่ะ
พูดได้ขายอะไร
วันนี้มาขายอะไรคะ
สวัสดีค่ะ เอมมี่แม็กซิมนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับบูธเด้งนึ่งค่ะ อยู่ที่งานของ Thailand Food Kingdom นะคะ นี่ค่ะ เอ็นเนื้อเอ็นไก่เนื้อล้วนไส้กรอกไก่ไส้กรอกแดงในตำนานนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมาก และน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวนี้หากินยากมาก สูตรเอมมี่ก็อร่อยมาก
อ่าฮะ
นี่น้องเอมมี่น้องเอมมี่อ่ะเป็นไงเป็นไง
ครับสวัสดีครับเมฆจุติครับผมวันนี้นะครับมาเปิดร้านเบเกอ
อ่ะค่ะ ค่ะ
และนี่คือ
รี่ครับผมชื่อร้านเบคบาร์ครับมีสโคนแล้วก็มีเค้กมะพร้าวชิฟฟ่อนนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
อ่าฮะ
ระดับ
เด็กมาหาขายครับ
มหาลัย
หน่วยสถาบัน
อุ้ยนี่น่ากิน
ระดับโลกอย่างเป็นทางการหรือ Major League Eating ทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการหาแชมป์
ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวโอเคขายทุกวันเลยใช่ไหมคะนี่
ครับผม3วันนี้นะครับ4-6นะครับเจอที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
โอเค
ครับ
ตะดื้อตะดื้อตะดื้อ
แต่การแข่งขัน
เมฆจุติ
เขาเขียนชื่อร้านให้ผมผิด
ขอเสียงปรบมือทุกท่านบนเวทีด้วยนะครับ การแข่งขันของเรานะครับง่ายๆนะครับ In front of you, ladies and gentlemen ครับท่านผู้ว่าผมขออนุญาตอธิบายภาษาอังกฤษเลยแล้วกันนะฮะ In front of you are two bowls of what we call the beef bowl เป็นข้าวหน้าเนื้อ2จานด้วยกันนะครับ อันนี้ bowls in front of all the competitors.
Three of the top eaters in the world and the most esteemed guest who has ever graced a Major League Eating stage with the great governor of the great city of Bangkok. What an honor to witness this. History is being made here.
นี่เป็นการสร้างประวัติศาสตร์เลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าเป็นนักกินระดับโลกนะครับ มาขึ้นเวทีกับผู้ใหญ่ของเรานะครับ
อาจจะต้องบอกว่าท่านผู้ว่าของเราก็คือแข็งแกร่งที่สุดในโลกด้วยเพราะฉะนั้นสู้กันได้
แข็งแกร่งเรื่องพละกำลังเรื่องหนึ่งพี่เอแต่เรื่องการกินนี่มันไม่เข้าใครออกใครนะ
ต้องมาพิสูจน์กัน
โอ้
ดูเขากินดีกว่า
ถ้าจะ
เป็นคนดูไม่ใช่คนกิน
เอางั้นเลยนะ
เชียร์สามคนนี้นะอย่าหวังว่าผมจะกินผมก็นั่งดูก็เนี่ยครับกินดูครับ
เอายืนดูนะยังไงดีครับ
เรียกว่าดูแล้วกันครับว่าการอยากให้เห็นตัวอย่างของความกินจุกินเร็วของนักแข่งขันจาก MLE นะฮะพิสูจน์โดยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครของเรานะครับ
โอเคเอานะฮะ
พิธีครับท่านมา
เพราะฉะนั้นอันนี้ใครเสร็จก่อน
4 3 2 1 กิน
เอาละครับ
กินกิน
โอ้ย
โอ้
ดูสิแพ็คของเรานี่ชื่อนี้ไม่ได้มาช่วยนะครับแพ็คจริงๆเลย
นะครับ โอ้ท่านผู้ว่าหันมองอย่างเดียวเลยนะตอนนี้
One more.
ท่านผู้ว่าออกแนวตะลึงมากกว่าว่าโอ้โหทำไมกินกันเร็วแบบนี้ หมดไปแล้วหนึ่งชามนะ
Close down, are we close? ทีมพยาบาลพร้อมนะครับ
หมดแซ่บมาก
โอ้โห สุดยอดมากนะครับโซแซนแพ้ โอเค
ให้ทายกันดีกว่าครับว่าสองชามที่หมดไปนะยังไงครับ
ท่านผู้ว่าถาม How could you do it? ท่านผู้ว่าถามมึงทำมาได้ไงวะ
กินข้าวหน้าเนื้อสองชามที่ทุกท่านเห็นตอนนี้ให้ทายครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่ครับ56 วินาที
56 seconds ท่านสุทธิพันธ์นะครับและที่ระลึกนะครับในฐานะที่เป็นผู้เข้าแข่งขัน ในการแข่งขันที่ในครั้งนี้นะครับ เพื่อนกินไป2ถ้วยท่านผู้ว่ากินประมาณ3คำนะก็ไม่เป็นไรเราให้ Let's get going.
และขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ คุณวราวุฒิเจงธนากุลนะครับ เป็นผู้เกียรติผู้
นี่มอบให้เป็นที่ระลึกท่านผู้ว่าครับผม อันนี้มอบให้ท่านผู้ว่าครับผมนี่แซมอยู่
โอเค เราให้แซมเป็นคนมอบนะครับ
เลยครับครั้งหนึ่งท่าน